อะไรไม่รู้ครับพี่เปรี้ยว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว กินเต็มปากเลยกินเต็มปากเลยเห็นไหมครับ
ขนาดกุ้งเลโล200
ใหญ่มากเลย <laughs> ใส่ กินครับกิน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  ใส่แล้วนะครับ ก่อนรักษาความสดครับ ปลากรายครับ
ยังเห็นผลนะครับวันนี้ครับ
ปลากรายครับปลากราย จับครับติดแล้วครับ ติดแล้วครับ โอ้ ท่านผู้ชม โอ้นี่ครับ นี่ไซส์เท่าเมื่อกี้เลยเล็กกว่า ตัวเมื่อกี้โอ้นี่ตัวเมีย ครับ สวัสดีครับโกเจ๋ง
สวัสดีครับ
channel ครับ
ก็กับจริงนะครับ
กินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งวันนี้เราเจอหมายใหม่นะครับวันนี้
คุณว่าเขาก็เจ๋ง เรามาตรงไหนกันวันนี้ มากระตังวันนี้
กันตังแม่น้ำตรังนะครับวันนี้เราจะมาลองตกกุ้งดู
เราอยู่แถวสะพานเก็บดำมาครับวันนี้เราจะมาตกกุ้งแม่น้ำกัน
วันนี้เราจะเล่นกุ้งแม่น้ำนะฮะได้ปลาเราก็เอา
เอาหมดครับสดชื่น
<laughs> เอาหมดเอาหมด เพราะว่าวันนี้ อากาศดีก็เลยว่ามาลองหมายใหม่ดูเดี๋ยวผม ขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูแล้วกันว่าเรา
บรรยากาศครับธรรมชาติมากเลย
อันนี้เป็นแม่น้ำที่ว่าปกติเราไปที่แม่น้ำท่าโดใช่ไหม
ใช่
อันเนี้ยแม่น้ำท่าโดก็จะมาลงแม่น้ำสายนี้แหละอันนี้เพื่อที่จะลงตรงเนี้ย
ครับ ตรงนี้จะมีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับแม่น้ำ
เป็นน้ำขึ้นตรงเป็นน้ำแบบน้ำกร่อยด้วยละตรงนี้นะเพราะว่าน้ำนี่จะลงทะเล ก็ น่าจะมีกุ้ง แม่น้ำตัวใหญ่ๆเป้งๆให้ดู
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอรูปด้วยกับเราแล้วกันเดี๋ยวผมเซตสถานที่ก่อนเซตอุปกรณ์ก่อนโอเคนะครับ
ครับ เดี๋ยวมาชมกัน
นี่ครับ เมื่อกี้ดึงแล้วเมื่อกี้
ไม่ทันที่เมื่อกี้ดึงอยู่แล้วใช่ไหม
ผมว่ามันดึงอยู่
เฮ้ยเสียดายเลย
เนี่ยเมื่อกี้ผมว่ามันดึงเราไม่ทันครับเมื่อกี้
เอาไหมเอาไหม โอ้ปลาที่ดึง
อ๋
ปลามันดึง
อติดครับติดลูกปลาครับนี่ครับ
ปลาครับ
ปลาอะไรนี่เขาเรียกเนี่ยปลาอันนี้
คล้ายๆปลาบูเลยนะ
คล้ายๆปลาบูเลย อันนี้ผมเคยเจอบ่อยนะ อันนี้ที่ภูเก็ต
ปลากระโห้ปลาอะไร
ผมก็ไม่แน่ใจมันคล้ายๆปลาบูนี่มัน
ปลากระโห้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ใครรู้คอมเมนต์มานะพี่เพี้ยวนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเนี่ยผมเจอที่ภูเก็ตที่ว่าน้ำก่อยอะพี่เปี้ยว
ปลาอะไรเอ่ย
ผมเคยตกได้ปลานี้กินได้เหมือนกัน
กินได้ครับ
เนี่ย
ปลาอะไรเอ่ยช่วยแนะนำมาด้วยนะครับ
ปลาอะไรไม่รู้นะ เนี่ยดูลักษณะพี่เปี้ยวไอชูให้ดูหน่อย
มันคล้ายๆปลาบูเลยแต่ว่าตัวมันลำตัวมันยาวกว่านะ
แต่ตัวมันจะใสๆนะมันจะมีลาย ผมเคยเจอที่ภูเก็ตครั้งแรกอยู่เป็นปลาน้ำกร่อยนี่นะครับ เป็นปลาสองน้ำ โอเคเดี๋ยวเราดูสถานที่เราก่อนแล้วกันว่าเราเซ็ตเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่นะฮะ อันนี้รถเราจอดอยู่บนนู่นเห็นไหมครับ นี่ลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็มีเต็นท์กันร้อนนะครับ อุปกรณ์ก็มีเก้าอี้นั่ง ขาตั้งกล้องสำหรับการถ่ายทำแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี เอากุ้งเนี่ยเราจะเอากุ้งลูกกุ้งเพื่อมาทำเหยื่อเดี๋ยวสักพักอันนี้ก็ วัดดูแล้วครับเนี่ยวัดดูแล้วได้ปลาแล้วครับหนึ่งตัว แล้วก็นี่มีเบ็ดเรียงไว้ทำเพราะตอนนี้น้ำแรงอยู่ เนี่ยฮะ ก็เป็นแม่น้ำ ตรังนะครับวันนี้ดูบรรยากาศ เนี่ยผมจะให้ดูในแนวรอบๆเลยนะนี่เป็นแม่น้ำสายนี่ที่จะลงไปทะเลอันดามันนะครับเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วอ๋อไม่ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปดักกุ้งกัน นึกว่าจะปล่อยว่าวแล้ว
เนี่ย
นี่ครับเหยื่
ลมแรงครับลมแรงเอาใส่เหยื่อ
ออาหารครับสำเร็จรูปนะ เอาสะดวกสะดวก
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไปหาเหยื่อกัน
ปกติเรา
ไปครับ ไปหาที่ร่มกันดีกว่าหย่อนเลยนะครับ
หย่อนเลยครับ นี่ฮะ ลงน้ำไปแล้วเห็นไหมครับ ตรงฝั่งนี้ก็มีที่ตกให้เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย มันอาจจะเกะกะนิดนึงนะผมเอาขาตั้งกล้องยาวมาเดี๋ยว โอเค นี่ครับเสบียง เหนียวหมูเปรี้ยวๆครับ ร้านอะไรนะ
นิ่มครับ
ร้านนุ่มนิ่มนะครับเหนียวหมู สองคนกินทั้งวัน ได้5 บาทครับ สั่งได้นะครับมีในฟู้ดแพนด้าด้วย เดี๋ยวไล่เปลี่ยนคันยาวให้หมดเลยครับคันสั้นไม่ไหวน้ำพัดครับน้ำพาไป อ่ะเปลี่ยนใช้คันยาวด้วยครับ
นี่น้ำแรงครับ
เนี่ยฮะเมื่อกี้ปลาติด แต่มันพาไปติดขอนนี้ต้องปล่อยก่อนปล่อยเขาดึงให้เขาติดก่อน เดี๋ยวพี่เปรี้ยวกำลังทำอยู่ว่าไม่รู้ เป็นไงบ้าง ตั้งไว้ก่อนครับเดี๋ยวผม ปรับมุมกล้องใหม่ให้ดู เนี่ยฮะคันนี้ฮะเดี๋ยวคอยดูนะ ตอนนี้ปลาเขายังติดอยู่นะ ผมไม่อยากดึงให้เบ็ดขาดว่าพาไปติดขอนไม้ เมื่อกี้ดึงวิดเดียวเลยแป๊บ เนี่ยติดอยู่ครับเนี่ย ยังดึงอยู่เลย ไม่ได้ผลครับ สักแป๊บนึง ตกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลงได้แค่2คันเพราะน้ำมันแรงมากเลย ไม่ ใส่ทุ่นตัวใหญ่แล้วมันพาเข้าฝั่งครับติดขอดไม้ เดี๋ยวรอให้น้ำนิ่งกว่านี้สักแป๊บนึงเดี๋ยวจะลงทั้งหมดหลายคัน น้ำมันแรงน้ำกำลังลงมาดีครับ โอเคครับเริ่มวางเบ็ดแล้ว ตอนนี้น้ำเริ่มนิ่งดีขึ้น แต่ก็ยังไหลแรงอยู่ ถ้าเกิดว่ายังตกไม่ได้เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนหมายนะครับไปตกบนสะพาน เพราะน้ำแรงแรงจริงวันนี้ มีเหตุการณ์ครับมีเหตุการณ์มีอาการ กระตุกเมื่อกี้กระตุก เนี่ยฮะติดแล้วไม่รู้อะไร ดึง ติดแล้วครับ ปลาใช่ไหม น่าจะเป็นปลา ปลาไปติดฝั่งฮะ อะไรไม่รู้ครับพี่เปรี้ยว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว คืออะไรคืออะไรคืออะไรโอ้ โห มาแล้ว โยโก้ มา เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้ มาแล้วครับน้ำนี่ครับสวยสวยสวย โอ้ตัวไซส์ โอเคเลยนะครับ กินเต็มปากเลยทุกคนดูผู้ชมดู นี่ฮะ กินเต็มปากเลยกินเต็มปากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูฮะเนี่ย กุ้งแม่น้ำจริงๆนะครับอย่างที่เคยบอกครับ ก็จะมีฟองน้ำครับ ครับตัวแดงๆเลยครับ ไซส์นี้ก็ประมาณสัก น่าจะขีดได้เนาะ ขีดกว่าๆเนาะ ตัวไม่ใหญ่เท่าวันนั้นครับได้ครับหนึ่งตัวหนึ่งเมล็ด <laughs> หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ท่านผู้ชมเห็นพอดีนะครับ เป็นไงครับทุกคน ต้องใจเย็นๆครับของพวกนี้ต้องใจเย็นๆ ไม่นานครับไม่นาน นี่ครับมาดูบรรยากาศฝั่งริมคลองเห็นไหม น้ำเริ่มนิ่งละ แต่เมื่อกี้นี่แบบโอ้โหผมบอกได้เลยว่าน้ำไหลแรงมากเลย ตอนนี้เริ่มนิ่งขึ้นก็คือไม่พัดเหยื่อเราไปไหนอะ ตอนนี้ก็เริ่มวางเบ็ดครับหลายๆคันละเห็นไหมฮะ เริ่มวางเบ็ดได้เพิ่มขึ้น นี่ก็มีนี่อีกคันหนึ่ง นี่ฮะอีกคันหนึ่ง ตอนนี้วางไว้ประมาณ5 คัน จริงๆเอามาเยอะนะครับเบ็ด
นู่นนู่นตั้งกอง
เนี่ยตั้งกองอยู่ นี่ครับ เดี๋ยว พยายามเดี๋ยวทำตก เรื่อยๆแล้วกัน โอ้อุปกรณ์เราก็พร้อมพอตอนนี้ก็เย็นแล้วดู ภูมิทัศน์ เป็นไงครับหมายนี้ผมว่าโอเคเหมือนกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดี เนี่ยกลางน้ำก็มีชาวประมงมาหาปลาพายเรือ ไม่รู้หาอะไร ก็ดูเบ็ดกันไปเรื่อยๆก่อน เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับ ประมาณ6 โมงกว่าแล้ว นี่ฮะ ตอนนี้เริ่มวางเบ็ดได้หลายตา วางเบ็ดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย น้ำก็เริ่มนิ่งแล้วครับ เนี่ยเวลานี้แหละครับ เป็นเวลาที่ว่ากุ้งเขาจะจับนะฮะ ข้างบนถนนก็รถยนต์เริ่มเปิดไฟแล้วนะ อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วฮะ โอเคแล้ว ดูน้ำดูจากบรรยากาศสีน้ำนะครับ ดู น้ำเริ่มนิ่งขึ้นครับ น้ำไม่ไหลเหมือนตอนกลางวันกลางวันไหลแรงมากเลย ผมหมดตะกั่วไปหลายลูกแล้ว พอดึงมันติดตอครับ พอมันลากว่า มันพาไปติดตอแล้วก็ต้องดึงต้องทิ้งครับ เนี่ยฮะเราต้องใช้ความอดทนนิดนึงเวลาตกกุ้งนะครับ เราต้องเข้าใจอารมณ์เขา เพราะกุ้งในเวลาเขาดึงเขาจะดึงไม่แรงนะครับ แต่ที่เนี่ยกุ้งเขาจะออกไซส์ใหญ่นิดนึงไม่เหมือนกุ้งที่เราไปตกตามบ่อนะ กุ้งตัวเล็กจะดึงนิดเดียว แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งที่ว่าตามแม่น้ำธรรมชาติอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงครับผมบอกให้เลยว่าเวลาเขาดึงอ่ะมันจะคันเขาจะคูลงอย่างเงี้ยครับ จะคูลงอย่างเงี้ยเขาจะดึงกินอย่างเงี้ยไม่มันเขาจะไม่กระตุกแบบจมไปเลยเหมือนปลานะ คือ ถ้าปลากินจะอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้ากุ้งกินจะไม่เหมือนกัน ตะขอผมใช้ตะขอกุ้งหมดเลยตอนนี้คือเน้นกุ้งเลยคือว่าไม่ตั้งใจมาเอาปลาครับ ก็วันนี้ตั้งใจได้กุ้งก็ได้กุ้งให้ทุกคนเห็นแล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวดูต่อไปสักพักเผื่อเราจะได้อีกสัก ให้เห็นอีกสักไม้หนึ่ง ได้ไหม ได้กุ้งไหม โอ้ผ่านแล้วครับ พี่เปี้ยวไป เอากุ้งเดี๋ยวดูก่อนได้เหยื่อปลาโอ้ ได้เยอะครับได้เยอะ
ได้อยู่
ได้เยอะครับโอเคได้เหยื่อปลาละ ได้เหยื่อตกกุ้งแล้วครับนี่ฮะ น้ำเริ่มนิ่งขึ้นแล้วตอนนี้ก็วางเบ็ดไปเรื่อยๆ ดูสักแป๊บหนึ่ง อยากจะลุ้นอยู่เนี่ยดูพระจันทร์ขึ้นเต็มดวงเลยครับพระจันทร์ พอแสงกระทบน้ำเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้แสงจันทร์นะ เนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นแสงจันทร์เงาจันทร์ขึ้นมันจะเดินสว่างครับอย่างเงี้ย กุ้งจะไม่ค่อยจับมักจะไม่ค่อยจับ เป็นไงครับยามโพลเพลกลางคืน บรรยากาศก็อย่างนี้แหละครับ สำหรับชีวิตนักตกปลาครับ เนี่ยท่านผู้ชมดูครับ แสงจันทร์ส่อง อันนี้ฮะสว่างมากเลย ส่องกุ้งน้ำ <laughs> นี่ฮะ ก็นี่แหละฮะบรรยากาศยามค่ำคืนก็ประมาณสักทุ่มกว่านะฮะดู ในที่ผมบอกนะแต่ว่ากุ้งกินนะครับทุกคนกุ้งกิน ตอดเรื่อยๆเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงเลย พระจันทร์เต็มดวงเลยครับ ตัวเมื่อกี้ครับนึกว่าไม่กินไม่ติดแล้วดู โอ้ ติดอันนี้กุ้งเลนะครับนี่ ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำไหม
กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ
เดี๋ยวขอดูตาแดงๆเลย นี่ฮะ ตัวประมาณสัก
ครับ
อันนี้ได้ ตัวนี้
ขนาดกุ้งเลโล200
ใหญ่มากเลย <laughs> ใส่
<laughs>
กินครับกิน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  กินเต็มปากเลยนะครับเนี่ยฮะ ดูเต็มปากเลยกิน โอเค กุ้งแม่น้ำเนี่ยครับตัวเล็กตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ
แกะ
กุ้งนางกุ้งนาง ปล่อย เล็กเกิน ปล่อยไหม
ไว้ต้มยำเหรอ
ปล่อยนะ ให้มันโต นี่ไซส์นี้เดี๋ยวผมปล่อยนะครับท่านผู้ชม เล็กเกินนะครับเราไม่เอา อ่ะ
ปล่อยมันโต
ให้มันโตแล้วเดี๋ยวเราจะได้นี่กันนะครับเนี่ย ปล่อยเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะโอเคไปแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ดูครับดู ดูครับไม่รู้ติดอะไรครับเมื่อกี้เสียงกระดิ่ง กำลังคุยแล้ว
ติดกอหญ้านี่
อย่าหลุดนะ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 
ไม่รู้พ้นไหมกอหญ้านะ ปลาบู
อ๋อไหนครับขอดูหน่อย
เอาสวิงมาหน่อยตักไปนู่น
โอ้โห ปลาบูทองครับดู
เอาสวิงมาหน่อยสวิง
เดี๋ยว
ยื่นไม้ยาว
นี่ฮะ เชื่อนะเขา นี่นะครับปลาบูทอง ปลาบูปลาบู นึกว่ากุ้ง
มานิ่งเหมือนกันอ่ะปลาบูก็นิ่งเหมือนกุ้งเลย
ปลาบูนี่แกงส้มนะครับ แกงส้มกับ นึ่ง
ไปไหนแล้ว
ใส่แล้วนะครับ ก่อนรักษาความสดครับ ความติดครับติดครับทุกผู้ชมทุกคน หลุดเหรอ หลุดเหรอ โอ้ยย่อเสียดายครับหลุดครับท่านผู้ชม ติดไหมดูดิ เดี๋ยวอยู่ครับอยู่ ปลาครับปลาไม่รู้อะไร ตาแดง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  ปลากรายครับ
ลองกับผมนะครับคืนนี้ครับ
ปลากรายครับปลากร้าย
โอ ย
ปลากรายวันนั้นที่เรามาทอดกรอบกันอ่ะ
<laughs> ได้อยู่ครับ ครับยังโอเคนะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นปลานะครับวันนี้ โอเคนะครับกุ้งครับกุ้ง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  กุ้งนะครับกุ้งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ส่องไฟ
ฮะ ปิดไฟก่อนเหรอ
ได้หมดแล้ว น่าจะอยู่แล้ว
กุ้งครับกุ้งติดแล้วนะครับ
ตรงนี้ดู
ทุกคนดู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 คืออะไร
ดู
หลุดเหรอ
ยา
หลุดปื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่า
เออ เดี๋ยว
โอ้ย เสียดายแล้ว อุ้ยกุ้งกำลังกินครับทุกคน ติดครับติด มันพามุดต่อครับ คันนี้มีอาการครับคันนี้มีอาการ จับครับจับครับติดแล้วครับ ติดแล้วครับ ไม่รู้อะไรปลาหรือเปล่า กุ้งนะครับผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นกุ้ง นี่นะครับจับขึ้นมาแล้วครับ ติดอยู่ไหม ติดอยู่นะครับ มาแล้วครับดูนะครับ กุ้งไหม โอ้ ท่านผู้ชม โอ้นี่ครับ นี่ไซส์เท่าเมื่อกี้เลยเล็กกว่า ตัวเมื่อกี้โอ้นี่ตัวเมีย ครับ นี่นะครับ เอาไปเปรี้ยวชูหน่อยชูหน่อยตาแดงๆเลยครับ
นี่ครับ
นี่นะครับโอ้โห
บอกเลยว่ากุ้ง
ตัวแดงเลยกุ้งครับ โอ้ไข่อยู่เลยวะ
เออไข่
ไข่
ไข่นะจ๊ะ
นี่นะครับ โอ้โห เป็นไงครับไซส์สวยๆเอาชูหน่อยชูหน่อย เดี๋ยว เป็นไงครับเป็นไงครับ ได้แล้วนะครับแต้มที่สองแต่ตัวนี้เดี๋ยวเราปล่อยนะครับมันกุ้งไข่นะครับ
ใช่ใช่กุ้งไก่
กุ้งไข่นะครับ
ไข่ให้ นี่ดูดิเกิดได้หลายตัวอยู่นี่
นี่ฮะ เนี่ยฮะ
เห็นไหม
เนี่ยกุ้งไข่นะครับ
มีกุ้งไข่ดำด้วยมันใกล้จะวางไข่แล้วครับเนี่ย
ใกล้จะวางไข่นะครับ
อืม
กุ้งไข่นะครับ
นี่
ปลดออกแล้ว
อืม
ปล่อยไหม
ปล่อยดิ
เอาเปรี้ยวปล่อยเลย
มาครับตามมาเลยครับ
ครับผมตามเลยครับปล่อยนะครับตัวนี้เรา ปล่อยนะพี่เปรี้ยวนะ
ปล่อยปล่อย
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมปล่อยให้ทุกคนได้ดูเลย เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเลยนี่ฮะปล่อยนะครับนี่ฮะกุ้งไข่นะครับ
นี่ครับ ดูครับ นี่เกิ ดได้เป็นแสนแสนตัวเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่
เราต้องเอาเพื่ออนาคตนะครับเราไม่เอา
อืม เนี่ย
นี่บางคนอาจจะเอาไปกินได้เลย
อุ้ยมันหนีบแล้วน่ะ โอเคจะปล่อยมันแล้วนะเดี๋ยวก้ามมันหลุด อืม
นี่นะครับมาปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับไปแล้วครับ นี่ฮะไปแล้วไปแล้วเนี่ยยังอยู่นะครับ
น่า
ไปแล้วนะครับ กุ้งไข่กุ้งไข่
วางไข่ดีกว่า
ให้เขาวางไข่นะครับอยู่ตามธรรมชาติก็ เราเอาภาพสวยๆงามๆไว้ก็พอนะครับ วันนี้ นะพี่เปรี้ยวนะก็ประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้
ใช่
เราได้กุ้งทั้งหมดก็ประมาณ3ตัวนะครับ
ใช่
ปลาอีก2เป็น ปลากายตัวหนึ่ง
ปลาบู
แล้วก็ปลาบู
กุ้งสาม
ตัวหนึ่งแล้วก็กุ้ง3แต่ว่า
เราปล่อยไปสอง
เราปล่อยไป2เพราะว่า1ตัวเล็ก
ใช่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ
มันกำลังวางไข่อยู่
ติดไข่ครับมีวางไข่เพราะว่ากำลังเป็นไข่ดำคือเขาผสมแล้ว เขาพร้อมที่จะคีบลูกออกมา
ละลายไข่อยู่ในแม่น้ำ
เราก็ต้อง ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพราะว่า เขาจะได้ไปแพร่ลูกแพร่หลานต่อไป อนาคตเราจะได้มาตกกันอีก สนุกกันอีก ก็ อีกตัวหนึ่งเป็นไซส์ตัวผู้เราก็เก็บไว้อันนั้นก็ไปประกอบอาหารที่บ้านอะไรก็แล้วแต่สะดวก สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการตกกุ้งที่หมายใหม่ ที่แม่น้ำตรังเลยก็โอเคนะครับหมายนี้ก็เดี๋ยวอนาคตเรามาอีกแน่นอนใช่ไหมพี่เปรี้ยว
สนใจมาได้นะครับ สะพานเก้มดำที่ควนตานีครับ
เรามาอีกแน่นอนนะเพราะว่าหมายนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาปราบอีกเพราะว่าผมดูแล้วแหละว่ามันเป็นทำเลที่โอเค
อำเภอกันตัง มาครับ ใช่
สะดวกสบาย ก็เดี๋ยวยังมีปัญหาเล็กน้อยก็คือ ตอจะเยอะ เพราะว่าติดกุ้งมาหลายตัวแต่ว่าไปพันพาไปพันเข้าตอนะครับต้องดึงเบ็ดขาดเลยเพราะว่า เสียดายอยู่
พื้นที่ไม่อำนวย
หลายไม้ พื้นที่ไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งมาครั้งแรกด้วยตรงนี้ แต่ว่าพี่เปรี้ยวอาจจะแอบมาก่อนครั้งหนึ่งละ
มาแล้วเมื่อวาน
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนกันครับ โกเจ๋ง channel กินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมต่อไปนะครับเราจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
สวยพอดี